โอ้ยผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมว่าผมอบกบีแก่ที่เกิดนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Zenless Zone Zero นะฮะวันนี้นะครับโอ้โหนะฮะพรุ่งนี้นะครับก็จะมาแล้วนะครับสำหรับตัว yanagi นะครับผมเราจะเตรียมตัวยังไงดีนะครับสำหรับ yanagi นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดนะครับ yanagi นะครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีให้เปิดแล้วนะครับเพราะว่าหมดกิจกรรมในช่วงของตัวของเบอร์นิชแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างระหว่างรอผมก็จะเปิดอันนี้เล่นๆนะครับถือว่าเป็น <laughs> ถือว่าเป็นตัวเปิดคลิปที่ดีนะครับว่าเราจะได้อะไรนะฮะเราจะได้ S หรือไม่ไม่ได้นะฮะ <laughs> ตามเดิมโอเคเราก็ต้องแบบว่าสลัดดวงที่ไม่ดีออกไปก่อนถูกไหม เออ โอเคนะครับได้เป็นอาวุธมานะครับแล้วก็ได้แต้มเอาไปเปิดอย่างอื่นอีกต่อไปนะครับก็นั่นแหละฮะ <laughs> ถือว่าเขาเรียกว่า sound check เช็คดวงนะครับ <laughs> ว่าแบบว่าดวงจะดีหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดดวงดวงวันนี้อาจจะเป็นแบบนี้แล้วพรุ่งนี้อาจจะดวงดีก็ได้นะครับอาจ yanagi อาจจะมาเข้า ไอ ดี ผมก็ได้นะใครจะไปรู้ถูกไหมฮะโอเค Golden เติมเกมบริการเติมเกมมือถือออนไลน์บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกมากมายเติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวายไม่ต้องรอนานเข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ แอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกมลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องประเด็นของเราดีกว่านะครับว่าเราจะเตรียมตัวยังไงนะครับสำหรับการ อ่ารอ yanagi นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าตัวของ yanagi เนี่ยมีความสามารถยังไงนะครับและก็มี skill แล้วก็มีความสามารถแบบไหนนะครับมี passive จะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมแนะนำให้ลอง ลองไปดูคลิปเก่าของผมนะครับก็จะรู้นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเกริ่นเข้าๆเกริ่นแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวของ yanagi เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัว yanagi นะครับเป็นตัวผิดปกตินะครับที่เป็นกึ่ง ดี พี เอส นะครับก็คือมันเอาจริงๆมันไม่ใช่กึ่ง ดี พี เอส อ่ะเป็นตัว ดี พี เอส เลยนะครับแต่ว่าแค่เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลาสผิดปกติแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยมีความสามารถในการ disorder แบบพิเศษนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุอื่นผสมนะครับโดยการที่เราจะต้องจ่ายพลังงานนะครับใช้ skill เพื่อจ่ายพลังงานนะครับจะมีโอกาสติด disorder นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นธาตุผิดปกติใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องกระหายในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า skill เออไม่ใช่ skill เขาจะว่ามันจะหากระหาย stat นะครับพวกการควบพวกค่าความชำนาญพวกการควบคุม anomaly ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นธาตุผิดปกติอยู่แล้วเนี่ยการควบคุม anomaly เนี่ยน่าจะสูงอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยอ่าถ้าเกิดสมมติว่าให้ผมเดานะความชำนาญ anomaly เนี่ยน่าจะมีผลในการสร้าง disorder นะครับเพราะว่าความชำนาญจะมีผลต่อความแรงถูกไหมมีผลต่อความแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง disorder เอยทั้งอะไรต่างๆเอยเนี่ยพวกนี้นะครับความรุนแรงนะครับมันก็จะขึ้นที่ค่าอโนเอ่อความชำนาญ anomaly อย่างแน่นอนนะครับด้วยความที่มันเป็น เอ่อ disorder แบบพิเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอิงจากตัวละครเป็นหลักนะครับมันจะไม่ได้อิงจากธาตุที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่น disorder แบบปกตินะครับ การเกิดการเกิด disorder จากธาตุเนี่ยซึ่งตัวคูณของแต่ละสูตรมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละสูตรเอ่อซึ่งอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดลึกนะก็ทุกท่านลองไปหาข้อมูลเอาเองนะครับเพราะว่าตัวของ disorder เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ธาตุที่เป็นธาตุที่รุนแรงทั้งคู่นะครับอย่างเช่นสายฟ้าหรือว่าไฟนะครับมันจะทำให้ค่า disorder ที่ออกมาเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ในตัวของ yanagi เองเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะครับเขามีค่า disorder ส่วนตัวนะครับแล้วก็มีค่าคำนวณสูตรส่วนตัวนะครับเป็น disorder แบบพิเศษที่ไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุอื่นผสมนะครับและอีกอย่างนึงก็คือไม่ลบล้างสถานะธาตุจากการ disorder ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เออเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็คือมันไม่เชิงว่าแปลกใหม่ละเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการเล่นนะครับสำหรับสายที่ชอบ disorder นะครับทีนี้เราพอเราพูดถึงความสามารถของ yanagi แบบย้อนหลังมาแล้วทีนี้ เราจะเตรียมตัวยังไงล่ะพอเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวของเขาเนี่ยมีความสามารถในการ disorder แบบพิเศษนะครับมีการ disorder แบบพิเศษและ stat ที่มันต้องการเนี่ยก็คือค่าความชำนาญถูกไหมครับกับค่าการควบคุมถูกไหมแต่ทีนี้ผมก็คิดว่าค่าความชำนาญน่าจะมีผลมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พวกตัวละครธาตุผิดปกติเนี่ยการควบคุม anomaly เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตัวละครที่แบบว่าต้องการความควบคุม anomaly นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาว่า ตัวต่อไปอย่าง yanagi เนี่ยอาจจะต้องการความชำนาญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะต้องเป็นค่า stat คล้ายๆเบอร์นิชครับก็คือเป็นในส่วนของชำนาญแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานเพราะว่าการจ่าย skill โดยใช้พลังงานนะครับจะทำให้มีความสามารถในการติด disorder แบบพิเศษใช่ไหมพอมาทำให้ติด order disorder แบบพิเศษได้เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็จะหาเขาเรียกว่าจะกระหายค่าพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่ทำการสร้าง disorder นั่นเองนะครับทีนี้ พอค่าความชำนาญสูงกับค่ามันต้องการค่าความชำนาญที่สูงนะครับแล้วก็ต้องการการฟื้นฟูพลังงานที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเนี่ยแน่นอนเลยครับ Disright ที่เราจะต้องการนะครับเราจะต้องการ Disright ที่มีค่าความชำนาญ Anomaly บวกสามสิบนะครับนั่นก็คือหนึ่งเลยก็คือ Freedom Blue นะครับ Freedom Blue เนี่ยมีความสามารถในการ เพิ่มค่า Anomaly เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ skill อี เอ็กซ์ ใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้การต้านทานสะสมนะครับเมื่อใส่สี่ชิ้นนะครับลดลงแต่เนี่ยผมคิดว่าสี่ชิ้นเนี่ยคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับไม่เหมาะไม่เหมาะสำหรับตัวของ yanagi สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะมาดูว่า Disright อันไหนที่เหมาะสมกับ yanagi มากที่สุดนะครับให้เราเข้ามาดูที่ตรงร้านนี้นะครับในความรู้สึกของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า Chaos Jazz เนี่ยน่าจะ ตอบโจทย์มากที่สุดนะด้วยความที่มันบวกความเสียหายธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวละครเราอยู่นอกสนามนะครับหรือว่าได้รับการโจมตี support เข้ามานะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โดยหลังจากเปลี่ยนเข้ามาในสนามเอฟเฟกต์นี้จะยังคงอยู่ ห้า วินะครับ โดยที่ ภายใน เจ็ด วิเนี่ยสามารถเกิดได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คืออ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะใส่นะครับสำหรับผมผมก็นึกผมก็นึกภาพนะว่าเราควรจะใส่เป็น สี่ Chaos Jazz นะครับ เพื่อที่จะเอาความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราอยู่นอกสนามนะครับ แล้วเราทำการแบบว่า สลับตัวเข้ามาเนี่ย จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออ่าสองเซตก็เป็น Swing Jazz นะครับ Swing Jazz เนี่ยจะเพิ่มการฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรารู้สึกว่าค่าพลังงานมันเพียงพออยู่แล้ว สมมุตินะ สมมุติถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนคิดว่าค่าพลังงานมันเพียงพออยู่แล้ว และไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ค่าพลังงานเพิ่มเติมนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราใส่เป็น Chaos Jazz นะครับ บวกกับ Freedom Blue นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็น สี่ Chaos Jazz นะครับ แล้วก็ สอง Freedom Blue นะครับ สอง Freedom Blue มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะได้ค่าความชำนาญ Anomaly เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามสิบ แล้วครับ แล้วก็บวกอีก สามสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น หกสิบ แต้มนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะได้ ในส่วนของความเสียหายธาตุไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่สวิตช์ตัวมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าผมคิดว่า Disrupt ในส่วนของ Chaos Jazz แล้วก็ Freedom Blue เนี่ย แล้วก็ Swing Jazz เอ้ย Swing Swing Jazz หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับตัวละครตัวนี้มากๆนะครับ เนี่ยไอ้ Swing Jazz นะครับ แล้วก็ Chaos Jazz แล้วก็ Freedom Blue นะครับ ทีนี้เรามาดู Disrupt ในส่วนของค่า stat รองกันบ้างนะครับ ค่า stat หลักกับค่า stat รองตั้งแต่ช่องที่สี่ขึ้นไปเนี่ย สำหรับผมผมก็คิดว่ายังไงนะครับช่องที่สี่เนี่ยต้องเป็นค่าความชำนาญนะครับ ต้องเป็นค่าความชำนาญ Anomaly แน่นอนนะครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็ดีนะครับ ดีใจด้วยนะครับที่คุณมีนะครับ แล้วก็ส่วนค่า stat รองส่วนใหญ่เนี่ยผมก็อยากให้ มันเป็นในส่วนของพวกค่า pen นะครับ เพราะว่าค่า pen เนี่ยมีผลต่อ Disorder ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ายิ่งเกราะ monster มันยิ่งต่ำมากเท่าไหร่เนี่ย เรามีมีค่าเจาะเกราะที่สูงเนี่ย Disorder ก็จะยิ่งแรงนะครับ เพราะว่า Disorder ไม่ใช่ธาตุนะครับ มันทะลุ มัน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 เข้าตรงโดยเกราะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยส่งผลต่อค่า pen นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมคิดนะครับ ก็ตอนนี้ค่า stat รองที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับ ก็จะมีค่า pen นะครับ ค่า pen หรือค่า Attack นะครับ และในส่วนของ yanagi เองเนี่ยเขาก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะออกฮิตค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าโจมตีหรือการโจมตีอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าพลิ้วไหวนะ แล้วก็เล่นสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของค่าของ crit rate และก็ crit damage เนี่ยก็อาจจะมีผลนะครับ แต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า เอ่อชิ้นที่สี่เนี่ย ชิ้นที่สี่เนี่ยค่าความชำนาญมันเป็น stat หลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย stat รองเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะเป็นความชำนาญ anomaly อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในชิ้นที่สี่เนี่ยเราจะใช้เป็น Pen Attack นะครับ แล้วก็ Crit Damage Crit Rate หรือว่า เอช พี ก็ได้นะครับอ่าเราจะใช้ประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของช่องที่ห้านะครับ ช่องที่ห้าเนี่ยจะเป็นช่องความเสียหายโบนัสนะ จะเป็นช่องความเสียหายโบนัสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เป็นโบนัสไฟฟ้าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เออเอาเป็นโบนัสไฟฟ้าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือกในส่วนของค่า stat รองลงมานะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Attack นะครับ เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าแล้วก็ค่า Pen เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะต้องการให้ Disorder ของเรามันแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีค่า Pen กับ Attack นะครับ เพื่อที่จะทำให้ความเสียหายของ Disorder มันแรงขึ้นนะครับ แต่การที่เราใส่ความเสียหายไฟฟ้ามาเนี่ย มันจะมีข้อเสียนะครับ เพราะว่าความเสียหายไฟฟ้ามันไม่ได้ไปเพิ่มโดยตรงให้กับในส่วนของ Disorder แบบพิเศษนะครับ เพราะ Disorder แบบพิเศษไม่ได้ระเบิดเป็นธาตุไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าบางทีเนี่ยช่องที่ห้าเนี่ยอาจจะใส่เป็น Pen เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือ Attack เปอร์เซ็นต์อ่าแต่ทีนี้เราก็ต้องมา test กันหลังจากตัวของ yanagi มานะครับว่าในส่วนของค่า Attack เปอร์เซ็นต์กับในส่วนของ Pen เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันไหนทำให้เรามีค่า Disorder ที่รุนแรงกว่ากันนะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าน่าจะต้องใช้แล้วแหละอาจจะต้องใช้แล้วนะ เอาจริงๆก็คืออาจจะต้องใช้ค่าตรงนี้เป็นค่า Pen นะครับ อาจจะต้องใช้ค่าช่องที่ห้าเนี่ยเป็น Pen นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Pen เนี่ยมันอยู่มันอยู่ช่องไหน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ช่องช่องที่ห้านะ ช่องที่ห้าเนี่ยมี Pen ratio นะครับ ส่วนช่องที่หกนะครับ ช่องที่หกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูพลังงาน และก็การควบคุม anomaly ใช่ไหมครับ การควบคุม anomaly เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวของ yanagi สักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นในค่าที่น่าสนใจสำหรับ yanagi นะครับ จะเป็นการฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ในส่วนของ swing jazz มานะครับ เพื่อเพิ่มฟื้นฟูพลังงานเนี่ยผมก็คิดว่าค่าค่าไอ้ stat หลักในช่องนี้นะครับ ช่องที่หกเนี่ยน่าจะต้องใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับระดับ S นะครับ แล้วก็ค่า stat รองเนี่ยก็ให้มีค่าชำนาญ anomaly นะครับ เออแล้วผมก็ลืมบอกว่าช่องที่ห้าเนี่ยก็ควรจะมีชำนาญ anomaly ด้วยนะ มีชำนาญ attack pen นะครับชำนาญ attack pen เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าสามอันเนี้ยคือเป็นค่าหลักเลยที่เราควรมีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราฟื้นฟูพลังงานใช่ไหม เราก็ต้องมีค่า pen นะครับ แล้วก็มี attack นะครับ แล้วก็มีในส่วนของชำนาญ anomaly ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Disright เนี่ยถ้าอยากให้เก่งเนี่ยมันก็ต้องหากันเหนื่อยกันหน่อยละ <laughs> ก็คงจะต้องเหนื่อยกันนิดนึงนะครับในเรื่องของการหาตรงนี้นะ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่นะครับไม่มีประจำตัวของ yanagi นะครับ หรือใครที่คิดว่าแบบว่าเออได้ yanagi มาก็คือแบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรไปใส่นะครับ จริงๆแล้วผมก็มีในส่วนของระดับ S หนึ่ง ตัวนะที่น่าสนใจนะครับ ก็คือค่า Pen Ratio นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ Pen Ratio เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไร ในส่วนของอ่า disorder เนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าเราอาจจะได้เสียเสียอย่างอื่นไปแทน แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเน้นไปทางสาย disorder นะ ยังไงเราใส่ pen มันก็คุ้มนะครับ เพราะว่า pen มันก็คือค่า attack เปอร์เซ็นต์นั่นแหละ มันก็อารมณ์เหมือนเหมือนเราเพิ่ม attack เปอร์เซ็นต์เข้าไปแหละครับ แต่ว่าแค่เราไปลดลดเกราะศัตรูแค่นั้นเองก็คือเจาะเกราะทะลุศัตรูไปแค่นั้นเองนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นผลมากๆนะครับในพวกแบบ potent end game หรืออะไรอย่างนี้นะครับที่ monster เนี่ยมันมีเกราะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ yanagi เองเนี่ยก็จะเห็นผลมากๆนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใส่ pen เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ อ่าพวกอาวุธระดับ S เนี่ยผมก็เลยคิดว่าอ่าเราสามารถใส่ของที่ไม่ใช่เป็นประจำตัวก็ได้นะครับ แต่ขอให้ค่า stat รองเนี่ยไอ้ค่า stat หลักของมันเนี่ยเป็นค่า pen ratio นะครับหรือว่า เราจะใส่เป็นอ่า attack ก็ได้นะ เราจะใส่เป็น attack ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะมีในส่วนของค่าความชำนาญด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ W Engine เป็นในส่วนของค่าความชำนาญ ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เอ่ออัตราการติด disorder บ่อยก็จริงนะครับ แต่ว่าความเสียหายของ disorder ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรนะ ไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองหาพวกแบบว่าอาวุธ Battle Pass หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาใส่นะครับ พวก Attack Percent Pen Ratio อะไรต่างๆ หรือว่าถ้าเป็นระดับ S ที่เป็นของตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่ใช้ได้เหมือนกันนะ อย่างตัวของอันเนี้ยของ Fusion Compiler เนี่ย มันเมื่อใช้ skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะมีค่าความชำนาญเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า แต้มด้วยนะ แล้วก็ซ้อนทับสูงสุด สาม ชั้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เป็น Pen Ratio ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเทมชิ้นนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับในส่วนของ yanagi ได้เช่นกันนะครับ เป็นระดับ S แบบธรรมดานะ น่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าน่าจะเป็นประจำตัวของลีน่านะ น่าจะเป็นประจำตัวลีน่าประจำตัวลีน่าก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเค ก็เราน่าจะเตรียมตัวกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เรื่องของ W Engine นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าในเรื่องของ Distrike นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ stat หลัก stat รองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ช่อง สี่ ห้า หก นะ สี่ ห้า หก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปแล้วกันตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายฮะ